Sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับแมป Roblox AnimeFantasyRE นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการหา Ishar นะครับ นี่ตัว Ishar ครับตัวละคร Fantasy ครับนี่ ก็เราจะมาสอนวิธีการหาเลยครับ เป็นตัว 0.17 ครับ เป็นตัวอีเวนต์ของกิลกาเมสครับ โอเค ก็เราจะมาสอนวิธีการหาเบื้องต้นกันเลยนะครับ โอเค ก็ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ แมปนี้ก็จะอัปเดตอีกเร็วๆนี้ถ้าเป็นของจูราสสิกไคเซนนะครับนี่หรือ เรียกง่ายๆแบบโกโจกับสุกุนะสี่แขนแล้วก็โมโหลากาคนดูก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ โอเค ก็เรามาเข้าเนื้อหาวิธีการ หาตัวละครตัว Ishar ตัวนี้กันเลยนะครับ โอเค ก็อย่างแรกครับให้คนดูเตรียมตัวละครไปสักตัว2ตัวก็ได้ครับโอเค เดี๋ยวผมจะเตรียมซองจินอู แล้วก็ตัว เงินไป แล้วกันนะครับ โอเค เราจะเตรียมตัวเงินไปนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับคนดูให้คนดูไปที่ โหมด story ครับ โอเค ให้คนดูไปที่โหมด story ปุ๊บ แล้วก็ สร้าง เราก็ไปปลดด่านกิลกาเมสก่อนครับ story กิลกาเมสที่เป็นรองท้ายครับ แล้วเราก็ลงโหมด Infinity ครับนี่ เพื่อไปหาประตู Portal นะครับ โอเค เราจะไปหากันเลยนะครับ โอเค เมื่อเราเข้า มา Infinity ของ Portal กิลกาเมสเรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็ทำการ เดี๋ยว ผมจะดูให้ดู rate drop ของประตู Portal นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรารอไปก่อนครับ นี่ ก็ระหว่างนี้ผมก็จะรีวิวตัวละคร Ishar ไปด้วยนะครับ นี่ โอเค นี่ครับตัวละคร Ishar ครับ ก็จะเป็นตัวละคร ผู้หญิงครับ นี่ ให้ดูครับ นี่ตัวละครแบบสวยมากแบบ เท่อะ แบบสวยอะสวยทั้งสวยทั้งเท่ทั้งโหดอะ โอเค ก็เป็นตัวละครของ Fantasy ครับ ตอนนี้ตัวนี้ ผมได้ทำการขอแอดมินเกมมารีวิวครับ เดี๋ยวพอจบคลิปท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะลบตัวละครให้คนดูดูนะครับ เพราะว่า คนน้องๆในลิสต์บอกว่าผมเสกอะผมไม่ได้เสกนะครับคนดูโอเค ก็มาครับ เลเวล1ครับ เลเวล1 damage ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะดูท่าโจมตีหน่อยครับ พลังโจมตีตอนนี้ผมไม่ได้ทำเวล100นะครับ โอเค เรามาดูการโจมตีของ Ishar กันเลยครับ นี่การโจมตีของมันครับ เดี๋ยวผมขายซองก่อน โอเค ก็มาดูท่าโจมตีครับ เหมือนจะเป็นการโจมตีหลายๆฮิตครับ โอเค เรามาดูท่า skill ต่อไปครับ อัปเกรด3นี่เป็นการตี อุ้ย อู้ โหดมาก เดี๋ยวเราดูอัปเกรดท่าต่อไป ไลท์รูเล็ต อู้ ท่านี้ลดเกาะได้นะคนดู โอ้ตีรัวมากหลายฮิต โอ้ เป็นการกระโดดแล้วก็ เหมือนปาดาวตกลงมาครับคนดู โอเค ต่อไปเราไปดูขั้นต่อไปครับ ขั้นที่8ครับ ขั้นที่8ขึ้น9ครับ นี่ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ๋อ เปลี่ยนเป็นวงครับ เป็น AOE แบบไม่ฟูลครับ นี่ โอเค มีอีกไหม อ๋อ มีอีก เดี๋ยวผมวางซองนี้ก่อนครับ โอเค อุ้ย ว้าว วงใหญ่มากคุณดู โหดนะ ผมว่าโหด อุ้ย อัพได้กี่ขั้นอ่ะ 15 ขั้นครับ ก็ damage ก็ต้องดูตอนเลเวล100ครับ เดี๋ยวผมให้ดูตอนล็อบบี้ครับ โอ้ เหมือนเป็นการกระโดดครับคนดู เป็นการกระโดดแล้วก็แบบเหมือนยิงธนูลงมาครับ โอ้ โหดนะ ผมว่าโหดนะตัวนี้ โอ้โหดมาก ถ้าแบบใส่ buff 0.1 น่าจะโหด วางได้กี่ตัว อ๋อ วางได้ตัวเดียว อ๋อ ตัวนี้ผมลืมบอกนะคนดู มันเป็นตัวตีแอร์นะคนดู สามารถวาง น่าจะวางด้านบนได้ นี่วางด้านบนตัวนี้ได้ครับ มันตัวนี้สามารถตีแอร์ได้ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะอัพเลย passive มีไหม passive ไม่มีครับ โอเค ก็ ตอนที่เราลงตอนนี้ประตูน่าจะยังไม่ drop ครับ โอเค เดี๋ยวเราลงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะดูว่าประตูมันจะ drop ไหม โอเค เดี๋ยวผมขยับซองมาครับไปตรงนี้ นี่ไปตรงนี้ นี่อัพซองเต็มหน้าจอเลย นี่ครับประตูเห็นไหมกิลกาเมสนี่เห็นไหม มันเป็นประตู drop ครับ rate drop ก็ไม่ได้ยากครับ ถ้าแบบ สมมติคนดูลง Infinity 100 wave ใช่ไหมครับ100 wave ก็ได้อยู่ประตูอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 80 ประตูครับ ที่ผมเคยลองนะครับ แต่ผมว่ามันโกงมากนะ มันตีแอร์ด้วยคนดู ถ้าทำ stat ดีๆผมว่าโกงมากนะตัวนี้ โกมาโอเค ตอนนี้เราได้ประตูมาแล้วใช่ปะเราเข้าเรื่องหาต่อเมื่อเราได้ ประตูแล้วใช่ไหมครับคนดู โอเค ประตู ของอิชา เดี๋ยวเรารอกลับไปหน้าล็อบบี้ก่อน โอเคมาหน้าล็อบบี้แล้ว พอเราได้ประตูใช่ไหมครับคนดู เราก็หาประตูมันที่เรา drop มา ประตูนี้กิลกาเมสนี่อันนี้ ให้คนดูกด use ใช้ ฟึบนี่ ประตูนี้นะครับมันจะมีโอกาส drop Portal กิลกาเมส 5% แล้วก็ถ้วย8ถึง10 8ถึง18นะครับ โอกาส drop 100% ครับแต่มาลุ้นอีกทีนึงว่าท่านผู้ชมจะได้8หรือ18โอเค แล้วก็ เสริมเพิ่มเติมครับประตูกิลกาเมสสีแดง 5% นี่ครับสมมติถ้าท่านผู้ชมได้มาใช่ไหมครับผมมีไหม โอเคนะตอนนี้ผมไม่มี ท่านผู้ชมจะมีโอกาสได้กิลกาเมส 100% ครับย้ำว่า 100% ถ้าท่านผู้ชมจะได้ตัวนี้กิลกาเมส 100% โหดมากๆนี่ โอเค ตอนนี้ท่านผู้ชมได้ ถ้วยใช่ไหมแล้วครับสมมติท่านผู้ชมได้ถ้วยแล้วสมมติผมมีถ้วยแล้วนี่ได้ถ้วยแล้วใช่ไหมครับถ้วยสีทองให้ท่านผู้ชมมาที่นี่ครับอีเวนต์กิลกาเมสครับเข้าไปแล้วก็ซื้อประตูของมันครับประตูอิชาครับด้านบนจะเป็น ของ damage ครับของอาวุธของอิชาครับนี่จะเสริมคี48 damage คี 18% แล้วก็โอกาสคี 8% เพิ่มครับเป็นอะไรที่โคตรแรงนะครับคนดู โอเค ต่อไปอันกลางคือประตูครับอันล่างสุดเป็นของ Evil ของอิชานะครับโอเคก็ผมจะซื้อประตูให้ดู1ประตูครับนี่แล้วจะได้ portal ของ อิชามาแล้วครับโอเคนี่ ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ในช่อง item เก็บกระเป๋านะครับให้คนดูเข้าไปที่ นี่เข้าไปแล้วก็กด use ใช้ นี่ครับโอกาสได้อิชา 0.17% ครับโอกาสได้ ผมจะลงให้ดูครับตาหนึ่ง โอเคครับเมื่อเรา ลงด่านครับโอเคเราก็เริ่มไปเลยครับ เด็กแว้นหน้าบ้านผมเยอะมากคนดู โอเคแล้วก็วางตัวเงินไปก่อนครับ โอเค วางอิชาไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็มาลุ้นกันนะว่าตานี้ตาที่เรารีวิว Ishar เราจะได้ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคนดู ก็สำหรับแมปนี้ครับก็อยากให้เชิญชวนคนไทยหรือแบบประเทศเพื่อนบ้านเรามาเล่นกันเลยนะครับ ก็ ตอนนี้คน เล่นแบบนี้อยู่ที่ประมาณ 2,000 ครับ อยากให้สัก 5,000 ถึง 10,000 ก็กำลังดีครับ ก็ แล้วก็ช่องเราจะเติบโตไปครบ 1,000 Subscribe แล้วครับ ก็ขอบคุณครับที่กดติดตามมาครับ ตั้งแต่กลับมาทำคลิปครับ โอเคครับ ขอบคุณครับคนดู ก็มาเข้าเรื่องต่อ ก็อย่าอีก2 wave ครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กันไหม โอเค โอกาสได้ 0.1% นะครับ โอเค เรามา ลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ไหม โอเค ตอนนี้ ปึ๊บ โอ้ย ถ้าเราได้ใช่ไหมครับ มันจะขึ้นตรงช่องแชทว่าเราได้ Ishar เป็น Fantasy ครับ มันจะเป็นสีม่วงๆลุงๆครับคอนโด โอเค ก็แล้วก็มาทำคลิปสอนวิธีการหา Ishar เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคนไทยที่อยากรู้ว่าไอ้ตัวนี้หายังไงครับ ก็ คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วคนดูก็ ฝากคนดูครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ คนดูก็ ใกล้ครบ 1,000 Subscribe แล้วก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอ๊ะยังไม่จบหรอก มาเด็กเกรียนบอกว่าผมชอบสีใช่ไหมอย่าทำให้ดูเลย อ้าวไม่ได้ มา นี่นะ นี่นะ เป็นไง